สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกับน้องมาริวเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะอยู่ที่เกมยิงปลาค่าย JILI กันเหมือนเดิมทุกคนอ่ะทุน1,300นะวันนี้ เราจะไปกันแบบเรื่อยๆยาวๆอุ้ยวานคิงสายคอนสายฟ้าอีกทุกคนอุ้ยสวยว่ะ ตูมมาช่ำๆปึ้งสวยโอ้โห เอาเรื่อง โอ้1,600มา สวยจริงสำหรับใครที่สนใจนะ สามารถตามมาได้เลยลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าแจ้งมาก็ได้ @mtcc มีแอดนำหน้าด้วยอ่ะขึ้นมา 3,000 ยาวๆวานคิงมาอีกหน่อย โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วสวยวานคิงมา โอ้สวย โอ้ปลาหมึกคือยากจังวะ ขอนกได้ป้าโอ้นกมานกมานกมานกนกไปแล้วนกนกไปแล้วอ้าย อยากได้ลัคกี้จังอะ โอ้โห โอ้โห ไปว่ะ เหนียวตึ๊เลยอะ ขอหน่อยวานคิงมาวานคิงมา โอ้มันไปแล้ว โอ้อย่าบอกนะว่า ต้นเกมทำพิษท้ายกลางเกมทำพิษอีกแล้วเหรอ แรงนะ อุ้ยนกมาเหลือ240 up ด้วย โอเครอดแล้วเรา โอ้ยคิดว่าจะแบบกลางเกมทำพิษแบบแตก ต้นๆอะแล้วพอหลังๆจะเลิกปุ๊บโดนปั๊บ อ่ะแต่ก็สวยนะทุกคนนะเราได้นกมานกฟีนิกซ์มาแทน เกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริงทุกคน 240 ได้มา 3,420 ไปเลยจ้า สุดมากขึ้นมา 3,000 เท่าเดิม อ่ะ จัดไป ขอได้ไหมเนี่ย ลักกิ้ง ลักกิ้งเขาว่านกอีกได้ไหม ขอนกมานกมา เฮ้ย ไปแล้วว่ะ โอ้โห สวย สวยมา ตัวละ120 170 มาอีกฉลาม 390 ขอปูระเบิด ได้ไหม สวย โอ้โห มาดิ มาดิ super boom super boom โอ้โห รอบนี้ได้มา 1,440 ถือว่าสวยงามนะทุกคนนะ ใครที่สนใจสามารถตามมาได้เลยทุกคน ตอนนี้ขึ้นมา 4,000 แล้ว กำไร 3,000 กว่าทุกคน อุ๊ย ขอนกอีกได้หรือเปล่าเนี่ย มาอีกสักรอบสิแม่ ได้เปล่า โอ้ไปแล้วว่ะ วานคิงมาสวย เราจะบอกว่าขอวานคิง อุ้ยอยากได้นางเงือกอ่ะ มันไปเร็วมาก แต่ถ้ามันได้แล้วมันได้แบบรอบอัพอะทุกคน รับรองว่าเป็นเหมือนนกเลย จึงสุดๆ มา ยังไง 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 โอ้สวยวานคิงมาสวย โอ้โห สวยมาก มาดิ super boom ดิอ้ายนางเงือกไม่ทัน ขอนกอีกสักรอบเถอะนะ นกมา นกมาสวย อุ้ย โอ้รอบนี้ไม่อัพอ่ะทุกคนได้แต่หางมันมา โอเค แต่ก็สวยได้มา 2,000 สวยมากเพิ่ม bet เลยจ้ะ ขึ้นมา 5,470 ตอนนี้กำไรแล้วนะ 4,000 เล่นง่ายๆนะทุกคนนะ เริ่มต้นที่ 0.10 สตางค์เท่านั้นนะเกมนี้ ใครอยากตามสามารถตามมาได้เลย ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำยอด turn นะ ฝากแรกเพียง 100 ฝากครั้งต่อไป 1 บาทก็ฝากได้ทุกคนถอนไม่มีขั้นต่ำใดทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะ อ่ะสวยสวยวายคิงมาอุ้ยนกมาอีกสักรอบดิ โอ้ได้ไหม อ้ายไปแล้วครับไปแล้ว ขอหน่อย ขอนสายฟ้ามาดิ โอ้โห โอ้ยไปแล้ว อ่ะ สวย มา ขอลูกศรก่อน สอนมาสอนมาสอนจอด ขอลูกศรอีก ลูกศรมา160ก็ได้ เอ้ย โอเค ไม่เป็นไร160ก็ได้ทุกคน ถือว่าสวยนะ แต่ถ้าได้ลูกศรแดงมันจะสวยกว่า ขึ้นมา 5,000 เหมือนเดิม ขอนกได้ไหม นกมาดิ โอ้นางเงือกก็ไปแล้วว่ะ ขอปรับ bet ขึ้นเลยแล้วกันนะ bet 30ได้ไหม ขอสายฟ้ามา เหนียวจังเลยโอ้ลงมา 2,000 เหมือนเดิม มาดิ ขอสู้สักตั้งนะ มาสวยสวย เก็บไป ได้ไหม ขอสายฟ้ามา อุ้ย สวย มาดิ โอเค เท่าไหร่ bet 30ด้วยมึงเป็นไง ปึ้ง อู้ เอาเรื่อง เท่าไหร่ 5,200 โอเค เราพอเลย ขึ้นมา 7,800 นะทุกคนนะ สวยงามมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป EP ต่อไปมีมาแน่นอนจ้า